สวัสดีครับ ผมยุ้ยพัชระครับจากช่องพัชรเกตุแก้วครับ เเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมมารีวิวสินค้าเหมือนเดิม แต่อาจจะแปลกกว่าเดิมหน่อย เพราะว่าสินค้าชิ้นนี้ไม่ใช่ของมือหนึ่งนะครับ เป็นของมือสองนะครับ แล้วก็จะบอกเพื่อนๆไว้ว่า อี พี ที่แล้วที่ค้างเอาไว้เนี่ย ผมไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าผมไม่มีอุปกรณ์ที่จะเป็นตัววัด หรือเป็นตัววัดชี้ เครื่องสำรอง เอ พี ซี นะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ที่มันเป็นมาตรฐานจริงๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ทำ YouTube ครั้งแรก แล้วก็ ไม่สามารถจะมีอะไรที่เป็นตัวบ่งชี้วัดว่าเครื่องสำรองตัวนี้สำรองได้แค่ไหนยังไงนะครับ ก็ขอเบรก อี พี นั้นไว้ก่อน ถ้าอุปกรณ์มันพร้อมเมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนวันนี้ โอเค ผมมีของแปลกมาให้ดูนะครับ เป็นของเล่นของญี่ปุ่นชิ้นหนึ่งที่ผม ได้ไปเดิน ในตลาดคลองถมที่หนึ่งนะครับ ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน ว่าตลาดอะไร เพลินว่าเห็นมันแปลกดีก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เล่นมาได้พักหนึ่งแหละ มันเป็นของเล่นของญี่ปุ่นนะครับ ก็ทานหมดไปหลายรอบมาก แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าถ่านจะหมดไหม โอเคครับ ก็เริ่มรีวิวกันเลยแล้วกันเนาะ ครับ อันนี้คือ ของเล่นที่มาจากญี่ปุ่นครับ ตอนแรกเราก็เห็นว่ามันแปลกดี มันขายในร้านร้านหนึ่งที่ไม่ขาย ของเล่นญี่ปุ่นนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันเป็นนก โอเค มันมันก็คือนกนั่นแหละ เออ ไม่รู้จะพูดว่าไงเนาะ มันก็เป็นคือนกนั่นแหละครับ เป็นตัวสีแดง ปีกสีม่วง หัวสีชมพูนะครับ แต่ความพิเศษของมันมันเจ๋งมาก ก็ซื้อมาในราคาที่ถูกมาก ถูกจนน่าเหลือเชื่อ ซึ่งได้เข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ย ราคาจริงๆอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เยนนะครับ ก็ตกประมาณ เกือบๆประมาณห้าร้อยกว่าบาท นะครับ ประมาณห้าร้อยกว่าบาท แต่ได้มาในราคาที่หลักสิบ นะครับ ก็ ที่มันแปลกก็คือมันสามารถ ร้องได้ แต่ไอ้เรื่องร้องเนี่ยมันไม่แปลกหรอกนะครับ แต่ที่มันแปลกก็คือมันสามารถ ฟังเสียงจาก จากการผิวปากของเราได้ สามารถร้องเพลง เวลาเราผิวปากใส่มันเนี่ย มันสามารถ ร้องเพลงได้ เป็นเสียงดนตรีได้ ซึ่งมีหลายเสียงมากนะครับ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย สามารถเชื่อมแอปพลิเคชันกับมือถือของ iPhone ได้ด้วยนะครับ แต่ เพื่อนผมไม่มี iPhone นะครับ ก็เลยไม่สามารถจะทดสอบในระบบนี้ได้นะครับ แต่ว่า เห็นมันแปลกดีอาจจะไม่ได้เหมาะกับหน้าตาผมสักเท่าไหร่ในการรีวิวของเล่นชิ้นนี้นะครับ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูว่าของมันของมันน่ารักดีนะครับโอเคเริ่มรีวิวเลยเนาะ ก็ จริงๆเนี่ยผมได้เล่นมาแล้วมาระดับหนึ่งนะครับมาตัวของเขาเนี่ยใช้แบตเตอรี่ที่เป็น แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะครับเนี่ยจะเป็นแบตแบตก้อนประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ใช้สามก้อนนะครับก็หมดแบตไปหลายก้อนมากเลยเล่นกันจนหมดแบตเลยจนนกมันร้องว่าแบตหมด เขาสามารถร้องได้ด้วยเวลาแบตเขาหมดนะครับ ก็เป็นความพิเศษของเขาอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าผมไม่สามารถ present ได้แต่ว่าถ้าเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นในการในตอนตอนที่ผมเล่นในตอนเนี้ยอ่าถ้าเกิดมันเกิดมันแบตหมดนะมันก็จะร้องบอกว่าผมก็จะบอกให้ว่าแบตมันหมดยังไงอะไรยังไงแต่ว่าตอนนี้ใส่แบตใหม่เข้าไปแล้ว ก็สามารถจะ เล่นกับมันได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ผมจะให้ดูอะไรนิดนึงนะครับ ก็ในใต้ท้องเนี่ยมันจะมีสวิตช์นะครับเปิดปิดแต่สวิตช์ของเขาเนี่ยมันจะมีสวิตช์ซ้ายขวานะครับ ผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกเพราะว่ามันมีภาษาญี่ปุ่นกำกับแต่พอพอที่จะเดาได้ว่าตัวมันเองเนี่ยมันสามารถรับคำสั่งเสียงได้แต่ไม่ได้รับคำสั่งเสียงจากการพูดนะครับอ่ามันสามารถรับคำสั่งรับคำสั่งเสียงจากการ เป่านกหวีด ที่มันจะมี ขายใน เป็นอุปกรณ์ร่วมเป็นแกดเจิตร่วมกับกับกับตัวนกตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นนกหวีดนะครับแต่ผมไม่มีผมก็เลยต้องใช้เป็นนกหวีดสนามแทนคือตัวนี้นะครับไม่รู้จะใช้ได้เปล่าแต่เคยลองใช้แล้วมันใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูนะครับดูแล้วกันนะครับ ผมจะไปที่หน้ากล้องนะครับโฟกัสอาจจะนี่นิดนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่านี่แสงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่า เพื่อนผมเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เกี่ยวกับแสงไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ ก็รีวิวแบบคร่าวๆแล้วกันให้สนุกสนุกกันไปนะครับ อ่าโอเคสวิตช์ เดี๋ยวเปิดมาทางขวาก่อนนะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปอยู่หลังกล้องนะครับเดี๋ยวจะให้ดูความพิเศษของเขานะครับ นี่ครับ แสงอาจจะหลอกๆนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวดูความฉลาดของเขานะครับอ่าว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ครับอันนี้คือเสียงร้องเสียงร้องร้องปกติอะไรของเขาครับตามภาษานกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเป่านกหวีดนะครับแล้วก็ดูว่าเขาจะเขาจะ รับคำสั่งจากเสียงจากอะไรเงี้ยครับก็จริงแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ย เขาจะมีความพิเศษอย่างคือเขาจะรับคำสั่งเสียงจากนกหวีด นะครับ เดี๋ยวดูนะครับแต่ผมเป่านกหวีดแล้วเดี๋ยวเขาจะดูว่าเขาจะร้องเพลงไหมดูนะครับ อ่าโอเคครับเห็นไหมพอเราเขาเราเราเขารับคำสั่งเสียงเนี่ย เขาก็จะร้องเพลงทันทีเลยแต่ว่าไม่ใช่จากเสียงเรานะคือจากเสียงนกหวีดนะครับ นี่คือเป็นเป็นเหมือนคล้ายๆจริงๆเขาจะมีตัวกรงกรงของเขาแล้วก็มีตัว ที่เป็นนกหวีดของเขาด้วยอะไรเงี้ยแต่ผมเออผมไม่มีนกหวีดเขาเพราะเวลาตอนที่ผมไปซื้อเนี่ยเพิ่นเขามีมาแต่ตัวตัวแพ็กเกจตัวกล่องตัวอุปกรณ์เสริมอะไรไม่มีเลยนะครับแต่ว่าโอเคเดี๋ยวผมจะลองเป่าอีกทีหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูว่าถ้าเป่านกหวีดไปอีกรอบเนี่ยเขาจะร้องเพลงไหมอ่าดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับคือเขาจะรับคำสั่งจากเขามีไมโครโฟนเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่ตรงเนี้ยเนี่ยครับ ที่หน้าอกของเขาเนี่ยหน้าอกตรงนี้จะเป็นตัวรับคำสั่งแต่ว่าจะรับคำสั่งด้วยนกหวีดนะครับ นกตัวนี้มีความพิเศษสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับอย่างที่บอกไปในตอนแรกนะครับ แล้วก็สามารถร้องได้เป็นหมวดหมู่ได้ถ้ามีหลายๆตัวนะครับที่ผมเห็นนะ เราก็สามารถร้องได้ได้ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะยี่สิบเสียงขึ้นไปนะครับถ้าเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันในมือถือนะครับแต่เพิ่นเขารู้สึกว่าเขาจะออกแบบมาใช้สำหรับกับกับ ไอโฟน นะครับ Android เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขา support หรือเปล่าแต่ ที่คิดเอาไว้ก็คือไม่น่าจะ support น่าจะ support iPhone อย่างเดียวนะครับเนี่ยถ้าเกิด เขาไม่รับคำสั่งเนี่ย เราพูดพูดไปเนี่ยเขาก็จะได้ยินเสียงเราเขาก็จะร้องปกติของเขาเนี่ยแหละครับเห็นไหมครับ ดูนะครับแต่เวลาทุกครั้งที่เราเป่านกหวีดเขาจะร้องเพลงดูนะครับ เดี๋ยวให้เขาหยุดก่อน อ่าอย่างนี้ครับ ต้องโทษเพื่อนๆเรื่องแสงด้วยนะครับเพราะว่าบางทีแสงมันที่ผมจัดแสงไว้มันอาจจะไม่ค่อยดีพอเท่าไหร่ แต่ก็พอจะให้ดูเป็น guideline ได้ว่าบางทีคือแบบ ห้องผมไม่ได้จัดแสงไม่ได้มีอุปกรณ์เสริมอะไรที่มันพร้อมเท่าไหร่ครับก็จะรีวิวกันแบบแบบนี้แหละพื้นๆบ้านๆเนี่ยแหละครับ แต่ก็จะมีอะไรที่มันแปลกๆมาให้เพื่อนๆดูได้ตลอดนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ ดูลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะเป่าอีกทีนะครับ เห็นไหมครับเอาใหม่ เห็นไหมครับเขารับคำสั่งจากนกหวีดนะครับเขาถึงจะร้องเพลงนะครับ เห็นไหมครับ จริงๆเขาร้อง Happy Birthday ได้ด้วยนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะร้องในช่วงไหนนะครับ อันนี้อันนี้คือจะบอกว่าคือไม่รู้จริงๆว่าว่า ว่าเขาจะร้องในช่วงไหน เขาก็จะร้องเป็นเพลงของเขาไปเรื่อยๆนะครับ ตามตามโปรแกรมที่เขาถูกบันทึกเอาไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะเป่าไปเรื่อย อ่าโอเค เหมือนเหมือนอ่า อ่าโอเค ยังถือว่ารับคำสั่งอยู่ โอเค เดี๋ยวแป๊บนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเมื่อไหร่เราที่เราพูดเนี่ย เขาจะไม่ร้องเพลงนะครับ เขาแค่จะขยับหัวแล้วก็เหมือนรับคำสั่งว่าโอเค ยังเหมือนยังมีเราอยู่อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าในกรณีที่ เวลาเราเป่านกหวีดไปแล้วเนี่ย เขาจะร้องเพลงทันทีเลยนะครับ ส่วนนกหวีดเนี่ยผมก็ใช้นกหวีดสนามธรรมดานี่แหละครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ก็คิดว่าความถี่เสียงของนกหวีดทั่วๆไปหรือเป็นนกหวีดอะไรก็ตามก็สามารถจะเล่นกับเขาได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวให้เขาร้องแป๊บๆหนึ่งนะครับ เหมือนเหมือนตอนนี้คือคือเหมือนยังยังเขาเรียกคำสั่งยังใช้งานอยู่โอเคเดี๋ยวผมจะเป่านกหวีดต่อนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ ของรีวิวอาจจะไม่ค่อยเข้ากับหน้าตาผมสักเท่าไหร่นะครับ ก็ทนทนดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางที ภาพและวิดีโออะไรต่างๆอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องก็ต้องขอโทษและต้องขออภัยด้วย ต่อไปก็จะพยายามปรับปรุงวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ยอมรับว่ายังขาดอุปกรณ์อีกหลายๆอย่างหลายๆตัวเช่นอุปกรณ์จัดแสงอะไรเงี้ยครับอันนี้ตอนนี้ตอนถ่ายก็ใช้แสงแฟลชนะครับ มืออาจจะสั่นๆเพื่อนๆจะเวียนหัวนิดนึงนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูนะว่าเขาจะร้องได้กี่เพลง ผมจะผมจะเล่นไปจนกว่าเขาจะเริ่มวนเพลงนะครับ เดี๋ยวดูว่าแต่เพลงผมก็ยังจำไม่ได้ว่าเพลงอะไรนะ แต่เดี๋ยวผมจะ เป่านกหวีดแล้วให้เขาเล่นไปคร่าวๆไปนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ กล้องอาจจะโฟกัสช้าหน่อยนะครับ โอเค นะครับก็ก็เนี่ยก็ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนี่ครับพอเราพูดปั๊บเขาก็จะเหมือนเหมือนมีไมโครโฟนตัวหนึ่งที่เขารับคำสั่งพอที่รู้รู้ว่าตอนนี้ตัวเรายังอยู่นะครับเห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเป่าอีกทีนะครับ ไปดูซิว่าเขาจะร้องไปได้กี่เพลง โอเคเพลงจะเริ่มวนแล้ว โอเค ก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็เห็นว่ามันแปลกดีก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่าก็ไม่ได้ตั้งใจ อ่า จะซื้อมาหรอกเพราะว่าปกติก็ไม่ได้ซื้อของพวกนี้อยู่แล้วนะครับ อ่าแต่ว่าเห็นมันแปลกดีก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้เห็นได้ดูว่าโอเคมีของเล่นญี่ปุ่นไปถึงไหนแล้ว จริงๆผมก็เป็นคนที่ชอบของเล่นญี่ปุ่นนะครับแต่ว่า บางทีเจออะไรแปลกๆก็จะซื้ออะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ชอบก็ไม่ได้ชอบของอะไรที่มันน่ารักสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เห็นว่าไอ้นี่มันมันมันมีความเป็นเทคโนโลยีดีนะครับซึ่งผมผมชอบเทคโนโลยีชอบอะไรต่างๆนะครับ เห็นว่ามันดูล้ำๆดีอ่าก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูของแปลกๆของเล่นของญี่ปุ่นที่เขาได้ผลิตออกมาเพื่อให้อาจจะ จริงๆจะจะฟิกไว้ว่าของเล่นชิ้นนี้เอาไว้เล่นกับเด็กได้ไหมอย่างเดียวก็ไม่เชิงผู้ใหญ่ก็เล่นได้ครับถ้าถ้าชอบนะครับ ผมก็มองว่ามันมันมันก็ไม่ได้ถูกจำกัดว่าสำหรับ เด็กเล่นเสมอไปนะครับเพราะของเล่นบางประเภทเนี่ยถูกผลิตออกมาเนี่ยก็สำหรับผู้ใหญ่ครับไม่ได้ผมไม่ได้เห็นว่าเฮ้ยโอเคผู้ใหญ่เล่นแล้วมันจะดูตลกดูน่าเกลียดดูโอ้ยจะเหมือนเด็กอะไรเงี้ยครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ก็สามารถเล่นของเล่นได้ก็มันก็เหมือนเหมือนเหมือนการเล่นเกมเหมือนกันนะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเป่านกหวีดดูนะครับว่าเขาจะยังไปได้ได้อีกไหม เห็นไหมครับ ก็ทำได้แค่นี้แหละครับก็คือเขาสามารถรับคำสั่งเราจากนกหวีดเนี่ยครับ สามารถร้องเพลงได้หลายๆเสียงอ่าแล้วก็สามารถร้องเป็นกลุ่มได้ในกรณีที่มีหลายตัวนะครับสามารถใช้แอปพลิเคชันในการถ้าผมถ้าผมอ่านไม่ผิดคือคือคือสามารถ อัปเดตเสียงเข้าไปได้อีกหลายๆเสียงเขาสามารถร้องเพลงได้แล้วถ้าสังเกตดีๆเนี่ยปากเขาเนี่ย เวลาเขาร้องเนี่ยปากจังหวะของเพลงเขาจะตรงเป๊ะเลย ผมก็ไม่อยากเชื่อว่าของเล่นญี่ปุ่นจะทำได้ขนาดนี้นะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเขาเขาเก่งเรื่องของเล่นจริงๆนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวดูซิว่าระบบเขาจะถูกปิดหรือยังอ่าโอเคเขายังไม่ปิดแปลว่าเขายังรับคำสั่งจากเสียงเราอยู่นะครับเขายังได้ยินเสียงเราอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเป่านกหวีดดูว่าจะร้องเพลงอะไรต่อ ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่าเพราะว่าผมมานั่งตรงนี้ เนี่ยครับถ้าเพื่อนสังเกตว่าปากเขาร้องเนี่ยเขาจะร้องตรงตรงเสียงเพลงของเขาเลย ซึ่งซึ่งมันมันเป็นความพิเศษของเล่นชิ้นนี้จริงๆอะไรเงี้ย ผมเห็นผมก็ยังอึ้งว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ของเล่นญี่ปุ่นทำได้ขนาดนี้แล้วเหรอ ปกติผมก็จะซื้อพวก figure หรือเป็นพวกตุ๊กตาพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแข็งๆไม่ได้สามารถเคลื่อนไหวอะไรได้ครับ แต่พอเห็นของเล่นชิ้นนี้ก็ก็น่าทึ่งเหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นเขาพัฒนาไปไปค่อนข้างไกลแล้ว จริงๆของเล่นญี่ปุ่นยังมีของเล่นที่มันแปลกๆเยอะมากมายนะครับแต่ว่าที่ผมได้มาเนี่ยคือมันเป็นของเล่นที่มันน่าจะมาจากญี่ปุ่นแบบลักษณะแบบว่าเป็นเศษของเล่นหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยได้ซื้อมาในราคาที่มันไม่ได้แพงมากนะครับก็มาลองมารีวิวดูให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคครับก็วิดีโอนี้ก็ผมขอจบแค่นี้อ่าก็ฝากเพื่อนๆอ่าฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็สนับสนุนช่องนี้ด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยอมรับว่าช่องเนี่ยยังไม่ยังไม่สามารถมีเครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่มันพร้อมที่จะทำ YouTube ได้จริงๆนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็สนับสนุนช่องนี้ด้วยนะครับ ผมก็พยายามจะทำวิดีโอ รีวิวหลายๆอย่างของแปลกๆหลายๆอย่างที่เจอนะครับพยายามจะทำให้ได้ทุกวันนะครับซึ่งช่วงนี้แทบจะไม่มีเวลาเลยเพราะว่า มีงานแล้วก็ต้องมีธุระมีอะไรหลายๆอย่างนะครับก็เลยไม่ได้ทำวิดีโอ ให้เพื่อนๆดูได้สัก ได้บ่อยๆสักเท่าไหร่นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆสวัสดีครับ